สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม ไอเอ็มสตูดิโอ อีกแล้วนะครับผม หลังจากที่หายไปนานแล้วก็มาละปิดเทอมละมา เราจะมา ลองเล่นนาตาย่าดูนะครับเป็นฮีโร่ที่แรงมากๆเลย เราจะมาเล่นนาตาย่าครับผมมันไม่ได้เป็นนาตาย่าเพราะว่า ผมมีเซตของนาตาย่านะครับผม ที่ผมไปเจอต่างประเทศเวียดนามประมาณนี้ครับผมนะประมาณนี้นะครับอันแรกเลยเซตนี้ ไอ้รวยมาช่างมันนะครับผมหัวล้อที่จริงไม่ต้องเอาไปนะแต่ผมก็เอาไปนะ ครับไปลองดูครับหนังนาตาย่านะครับไป อันนี้เล่นกับบอทนะครับ เป็นแบบทดลองนะครับ ถ้ายอด